Mind&Nat
โอ้ไม่ ทีวีบันนี่เป็นอะไรไปเนี่ย
บันนี่เธอทีวีเสียเหรอ
โอ้ my god ทีวีเป็นอะไรไปเนี่ยจะถึงการ์ตูนดิสนีย์ที่บันนี่จะรอดูแล้วนะ
ฉันดูด้วยสิทีวีมันเป็นอะไรนะเดี๋ยวฉันช่วย
ทีวีเป็นอะไรไม่รู้เปิดไม่ติดเลยเอ๊ะบันนี่คุยกับใครเนี่ย
ฮ่าชายเกิลเองชายเกิลอยู่หน้าบ้านบันนี่
เนี่ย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 ฉันก็มาดูสิทีวีมันเปิดไม่ติดเลยเนี่ยบันนี่พยายามกดปุ่มนู้นปุ่มนี้ปุ่มนั้นแต่กดไม่ติดเลยไม่รู้เป็นอะไร
เอ๊ะทีวีเออเธอเสียบปลั๊กแล้วหรือยังน่ะเช็คปลั๊กก่อน
ปลั๊กเหรอไอที่เป็นหมาเปล่า
อันนั้นมันน้องหมาปลั๊กคนละปลั๊กกันแล้วอันนี้หมายถึงปลั๊กน่ะ
บันนี่ไม่มี อ๋อปลั๊กปลั๊ก
ปลั๊กจะปลั๊ก
เอ๊ะปลั๊กก็เสียบปกตินะไฟก็ไม่ได้ตัดนะบ้านบันนี่ไฟก็ยังติดอยู่ทีวีเป็นอะไรไม่รู้เดี๋ยวลองกดดูอีกทีสิเป็นไรเนี่ย
ว้าย
ทีวีช็อตแล้วว้ายไฟไหม้บันนี่ไฟไหม้ไฟไหม้ไฟไหม้ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
โอ้ บันนี่เธอต้องวิ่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 ง
ไอ้รอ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 
โอ้ตอนนี้เธอตัวหายติดไฟแล้วแต่ว่าทีวีเธอ
รอรอรอ โอ้อธิบาย ไฟ
ไฟลุกโช
ไฟไหม้
น
โอ้ยตายตายตายแล้วตายแล้วถังดับเพลิงถังดับเพลิงเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปหาถังดับเพลิงก่อนแป๊บแป๊บแป๊บเอาไม่ใช่ไม่ได้อยู่ห้องน้ำนี่นะถังดับเพลิงอยู่ข้างใต้ย่องเก็บของย่องเก็บของว้ายชายก็เธอไม่คิดจะช่วยอะไรบัดนี้เลยเหรอโอ้ยตายตายแล้ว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 
วาย โอ้ฉันจะทำยังไงดีล่ะฉันก็ไม่มีอุปกรณ์เลยน่ะแค่เดินมาหาเองนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้โอ้ โอ้ยประตูงับประตูงับโอ้โอ้ยถังดับเพลิงไหนไหนไหนถังดับเพลิงโอ้ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วไม่น่าเปิดขึ้นมาเลย
โอ้เลยเลย โอ้ยบันนี่เธอเปิดประตูไว้เร็ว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 
โอ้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 ยบอลลูนน้ำบอลลูนน้ำโอ้ตายตายแล้วตายแล้วโอ้ไฟลุกไฟลุกโอ้
โอ้ผนังบ้านเธอก็ดำทีวีละลายหายไปเลยเหรอนี่มันทีวีหรือช็อกโกแลตเนี่ย
ตายแล้วชายเกิลทีวีหายไปเลยอ่ะอดดูเลยอ่ะชายเกิลว่าแต่บ้านเธอดูได้ไหม
เออ บ้านฉันก็ยังทีวีใช้ได้ปกตินะ
ไปดูบ้านชายเกิลดีกว่างั้น
โอเคโอเคงั้นก็ไปดูทีวีบ้านฉันก็ได้
ไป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 
ว่าแต่ ฉันสงสัยทีวีบ้านเธอนี่มันเป็นช็อกโกแลตหรือมันเป็นทีวีนะถึงกับละลายได้เลย
อ่ามันเป็นช็อกโกแลตที่ไหนทีวีก็คือทีวีสิช็อกโกแลตมันไม่ไม่ได้เป็นแบบทีวีแต่ว่าบ้านบันนี่มันไม่ใช่ช็อกโกแลตนะทีวีแต่มันเป็นน้ำแข็งอ่ะ
เออ
ไหนชายก็เปิดทีวีให้ดูซิเปิดไปช่องเจ็ดนะดิสนีย์คลับตอนเช้านะวันนี้วันเสาร์วันนี้อยากดูมากเลยเปิดเร็วเปิดเร็ว
โอเคโอเคโอเคเดี๋ยวฉันเปิดให้ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ
อ้าวชายเกิลไม่มีสัญญาณในบ้านเธอไหนลองเปลี่ยนช่องดูซิไหนชายเกิลเปลี่ยนช่องซิ
เอ้ย แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะเออเออเออ
อ่าช่องนี้ก็ไม่มีสัญญาณแล้วเธอดูอะไรเนี่ยปกตินะ
ปกติฉันไม่ได้ดูน่ะ
ไหนเปลี่ยนช่องอีกช่องสี
อ่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ว้ายทีวีไฟไหม้เหมือนกันโอ้ตายตายแล้วตายแล้วตายแล้วโอ้ช็อตช็อตดับไปแล้ว
โอ้ โอ้โอ้
อ้าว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 
โอ้โอ้เออบันนี่เออเธออย่าเปิดเลยเดี๋ยวทีวีฉันละลายหายไปแบบเธออีกน่ะ
โอ้โอ้โอ้ใช่ใช่ก็เหมือนทีวีเธอร้อนๆนะมันละอุละอุอยู่ด้านหลังหรือเปล่า
โอ้โอ้โอ้มัน เออไฟมันลุกท่วมโชนอยู่ด้านหลังอีกแล้วบันนี่เธอช่วยดับไฟให้ฉันท
ตายแล้วทีวีเป็นไรเนี่ยโอ้ยตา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 ยมีแต่ทีวีพังนะบ้านเนี้ยสองหลังเนี่ยคือมีแต่ปัญหาไม่เคยสร้างงานแต่ไม่สร้างเงินตลอดเลยนะเนี่ยต้องไปซื้อทีวีใหม่ใช่ไหมเนี่ย
ี เอานั่นนะสิโอ้แต่ยังโชคดีนะที่ทีวีฉันไม่ละลายแต่เอาจริงๆทุกคนทีวีมันละลายไม่ได้นะ
โอ้ยตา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 ย ใช่เพราะทีวีไม่ใช่น้ำแข็งนะ
ใช่
แต่ว่าถ้าโดนไฟไหม้มากๆมันก็ละลายนะ
แล้วก็อย่าเอาน้ำ เออเออแล้วก็อย่าเอาน้ำสาดใส่แบบที่บันนี่สาดนะเดี๋ยวมันจะยิ่งช็อตนะ
บันนี่ก็ว่าทีวีใช้เครื่องพังแล้วแหละ
<laughs> เพราะเจอน้ำสาดใส่เมื่อตะกี้ดับไฟทีวีเลยยิ่งช็อตเข้าไปใหญ่เลย
เออตายตายแล้วโอ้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 ปวดท้องปวดท้อง
แล้วแล้วเราจะทำเออยังไงเออ
เดี๋ยวบันนี่ไปเข้าห้องน้ำก่อนไม่ไหวแล้ว ตาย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 เมื่อเช้ากินส้มตำปูปลาร้ามาด้วยตายแล้วเออ
โอ้โอ้โอ้ โอ้โห
อย่า
โอ้โห
A few moments later.
เออ สบายท้องจังเลยส้มตำปูปลาร้าได้ช่างไม่เป็นมิตรกับบันนี่เหลือเกินอ้าวชายเกิลทำไมเธอไปอยู่ในมุมล่ะ
เออเออฉันเออพยายามอยู่จุดที่ห่างไกลห้องน้ำมากที่สุดนะฉันรู้สึกว่ากลิ่นมันแรงมากเลยมันทะลุประตูห้องน้ำฉันออกมาเลยน่ะ
หรอชายเกิลไหนดูซิยังมีกลิ่นติดอยู่ที่ก้นไหม
เย้เย้เออเออบันนี่บันนี่เธอไม่ต้องให้มาฉันใช้ฉันมาดมใกล้ขนาดนี้ก็ได
หืม หืมหืม ย่า
้
ชายเกิลฉันขอเตือนไว้ก่อนนะส้มตำปูปลาร้าไม่เป็นมิตรกับบันนี่นะ
เออมีใครเคยกินบ้างน่ะใครกินได้บ้าง
บันนี่กินได้แต่บันนี่ท้องเสีย
ฮ่าแสดงว่าเธอไปกินมาเยอะละสิ
กินไม่เยอะหรอกกินเป็นตอนๆน่ะ
เออบันนี่เธอกินเป็นตัวเลยเหรอ
กินเป็นตอนไม่กินเป็นตัวแต่กินเป็นตอน
เอ๊ะเอ๊ะ
เอเมื่อวานจอดรถทำไมจอดอย่างนี้นะจำไม่ได้เลยแฮะไอ้เกิลฉันว่าเราไปซื้อทีวีใหม่เพิ่มอีกสักเครื่องดีกว่าเพราะว่าเครื่องของฉันมันละลายไปแล้วของเธอก็พังแล้วไปหาทีวีกันดีกว่าไป
เธอ ได้ได้ได้ว่าแต่เธอมีรถไม่ซ้ำกันเลยนะแต่ละวันน่ะ
คนรวยๆอ่ะนะชายเกิลพูดยากอะคนมีสตังค์ก็อย่างนี้แหละมีสตังค์มันช่างดีเหลือเกินนะนะ
ฮ่ามีสตังค์ทำอะไรก็ได้ใช่ไหม
อ่ะไม่ได้หรอกชายเกิลมีสตังค์ก็ไว้ใช้จ่ายอย่างเดียววันนั้นทำอย่างอื่นไม่ได้
ฮ่าก็จริงนะโอ้โอ้อ้าว
โอ้แม่เจ้าเนี่ยซ่อมรถได้แล้วหนึ่ง
โอ้ ฮ่า บันนี่ร้านทีวีอยู่ตรงไหนนะ
อ่ามันมีโกดังขายทีวีอยู่เพิ่งมาเปิดใหม่วันนี้ได้ข่าวว่ามันอยู่ตรงทางเข้าท่าเรือตรงนี้นะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวขอเข้าไปเช็คดูก่อนสิเผื่อจะตามปากที่เขาเล่ากันมานะ
เขาขนส่งขึ้นมาทางเรือเหรอเลยต้องมาจอดส่งไว้ที่โกดังเรือตรงนี้น่ะ
ใช่ใช่ใช่ โอ้ว้าวใช่นี่โกดังเรือจริงๆด้วยอ่ะไม่ใช่นี่มันทีวีจริงๆด้วยเนี่ยว่าแต่คนขายอยู่ไหนเนี่ย
โอ้มีทีวี ทีวีหลายแบบเลยน่ะ
จริงด้วยมีทีวีหลายแบบแต่คนขายอยู่ไหนเนี่ยเอ
เอคนขายยังไม่มาใช้ก็ว่าเราดูทีวีกันก่อนดีกว่าเลือกไว้ก่อนนะเพราะคนขายมาปุ๊บก็จะได้หยิบซื้อเลยน่ะ
โอ้จริงด้วยชายเกิลพูดอย่างมีเหตุผลพูดอีกก็ถูกอีกเอ
เอแต่ชายก็ชอบแบบทีวีแบบคลาสสิกคลาสสิกน่ะเอ๊ะ
บันนี่ชอบแบบจอแบนนะชายเกิลมีไหม
อันอันนี้เหรออันนี้เลยสินี่ไงจอแบน
อันไหนอันไหนโอ้ว้าวอันนี้จอแบนแต่มันดูเก่าๆไปนิดหนึ่งเนาะ
เอ๊ะหรือว่ามันเป็นทีวีมือสองกันแน่เพราะฉันดูแต่ละอันแล้วมันแอบดูเก่าอยู่เหมือนกันนะ
อืมมันต้องเป็นทีวีมือสองแน่เลยมันต้องมีประวัติอะไรสักอย่างแน่แท้เลยนะชายเกิลเนาะอืม
นั่นน่ะสิทีวีพวกนี้ฉันเดาว่าเออเออ
เออไม่ทราบว่าคุณลูกค้าต้องการ อ้าว คุณคุณลูกค้าต้องการอะไรครับ อ่านี่คือเจ้าของแน่เลยเจ้าของโกดังเอาบันนี่อยากได้ทีวีที่มันราคาไม่แพงมากเป็นจอแบนนะนะ
อ่าเออ
ว่าแต่คุณลูกค้ามีงบประมาณเท่าไหร่ เอ้เราสองคนงบเท่าไหร่ดีร้อยห้าสิบไหมชายเกิลร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบใช่ใช่ใช่คนละร้อยห้าสิบหรือสองคนร้อยห้าสิบน่ะ
สองคนร้อยห้าสิบ
เอ๊ะเอ๊ะลองถามเขาดูก่อนเผื่อ้ได้
ไอ ไม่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 คุณลูกค้าร้อยห้าสิบเนี่ยคือจะเอาจอแบนคงไม่ได้อะแต่ผมขอแนะนำทีวีเครื่องเล็กเครื่องที่ห้านับจากซ้ายมืออ่า
เอ๊ะ ได้ได้ยินได้ เครื่องที่ห้านับจากซ้ายมือ
เครื่อง เครื่องนี้เหรอชายเกิลโอ้มันเล็กมากเลยแฮะ
ต้องเครื่องที่ห้านับจากขวามือหรือเปล่าเอ๊ะฉันงงนับจากซ้ายมือยังไงน่ะ
นับจากซ้ายมือ อ๋อขอโทษคุณลูกค้าคือผิดไปแล้วคือจริงๆแล้วเครื่องที่สองอะนะ นี่เครื่องที่สอง
อ๋อเครื่องที่สองจากซ้ายมือเหรอ
โอ้ ตรงนี้มันมีจานด้วยเอ๊ะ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 เครื่องนี้เครื่องนี้ก็โอเคนะถ้ามันใช้ได้ก็โอเคนะไปดูการ์ตูนไว้ก่อนงั้นเอาเครื่องเดียวครับคุณลุงเหลือเท่าไหร่ อ่าเครื่องเดียวก็เจ็ดสิบห้าบาท
โอ้
เอาเจ็ดสิบห้าบาทงั้นจ่ายเลยตอนนี้
เฮ้ วันนี้เธอจ่ายแล้วใช่ไหม่
แง จ่ายแล้วได้ทีวีแล้วชายเกิลเอามาใส่ในกระเป๋าสี่มิติฉันก่อนเร็ว
โอเค
ขอบคุณมากเลยที่ทำธุรกิจร่วมกันคุณลุงไว้มีโอกาสหน้าเราจะมาเจอกันใหม่
เราจะมาทำธุรกิจร่วมกันใหม่นะคุณลุง
นี่อยากได้ อ่าขอบคุณมากขอบคุณมากแต่ว่าทีวีเครื่องนั้นเอ๊ะที่เครื่องนั้นมีอะไรเหรออ๋อเปล่าเปล่าไม่มีอะไรไม่มีอะไรก็ไปดีกว่ากลับบ้านไปดูการ์ตูนดีกว่า
ไม่มีอะไรงั้น รีบไปดูเถอะบันนี่ก่อนที่มันจะจบนะ
เย้ <laughs> โชคดีนะที่ลูกค้าเลือกทีวีนั้นไป มันคือทีวีต้องสาป <laughs> ในที่สุดข้าก็เป็นอิสระจากทีวีต้องสาปนั้นสักทีในที่สุดข้าก็จะได้กลับขึ้นสวรรค์อีกครั้งหนึ่ง ไป เอ๊ะชายเกิลช่วยดูหน่อยสิบันนี่ติดทีวีเอียงหรือเปล่านะถ้านั่งโซฟาตรงนี้น่ะ
อ๋อเพิ่งเพิ่งรู้ว่ามันเป็นทีวีติดหลังคาน่ะทีวีติดเพดาน
บันนี่ก็เพิ่งรู้แหละตอนแรกบันนี่ตั้งไว้ตรงนี้แต่ว่าบันนี่ก็งงว่าเอ๊ะมันมีสายไว้ทำไมบันนี่ก็เลยลองเลื่อนไปติดข้างบนดูอ้าวสรุปเป็นทีวีติดเพดานนี่นาว้ายซื้อมาผิด
<laughs> แต่ว่ามันก็ดูโอเคเหมือนกันนะได้ตรงนี้
เอ๊ะตรงนี้ได้ยัง ตรงนี้ได้ไหมหรือว่าติดหรือว่าติดที่มุมตรงนี้หรือว่าติดมุมนี้
เออเบียว ฉันว่าติดตรงกลางดีกว่าจะได้มองเห็น
ตรงกลาง
ชัดๆแล้วก็นั่งตรงโซฟานี้ โอเคเลย
โอเคบันนี่ก็ว่าเป๊ะมากเป๊ะเป๊ะโอเคบันนี่จะเปิดการ์ตูนดูแล้วนะชายเกิลนั่งพร้อมนะกระโดดเปิดนะหนึ่งสองสามนี่แน่
เป๊ะเป๊ะ go
โอ้ ตัวอะไรออกมันเนี่ย
โอ้
โอ้ตอนแรกบันนี่คิดว่ามันเป็นทีวีที่แท้เป็นโปรเจคเตอร์เองเหรอว้าวฉายภาพได้สามมิติใหญ่มากเลยแฮะโอ้ดิ้นใหญ่เลยแต่ว่าการ์ตูน
โห เจ๋งอ่ะ
มิกกี้เมาส์ที่เราจะดูมัน ไม่ได้แบบเหวี่ยงหัวขนาดนี้ชายก็งงจังแฮะ
เอ๊ะฉันว่าจุดเออเออเออ ฉันกำลังจะบอกว่าเราวางไม่ตรงแต่เออฉันดูแล้วมันคงไม่ใช่แล้วน่ะ
เฮ้ยชายเกิลที่แท้ตัวจริงของสัตว์ประหลาดมันคือมิกกี้เมาส์หัวหมุนเหรอ
เอ้ยนั่นน่ะสิ
เอ๊ะว่าแต่มันไม่ปวดหัวบ้างเหรอแล้วควงสว่านขนาดนั้นอะว้าว
<laughs> เธอปวดหัวไหมล่ะที่เธอทำเมื่อตะกี้น่ะลองอีกทีสิ
ฉันก็มึนหัวนิดหน่อยนะชายเกิลว้าว โอ้ไม่ได้ไม่ได้มึนหัวมึนหัวชายเกิลโอ้โหมันเดินมาแล้วชายเกิลระวังระวังอย่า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 โอ้โหตาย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 แล้วตายแล้วชายเกิลทำไงดีอะ
<laughs> ว้ายมันมามันมาไปไปนี่ระวังระวัง เปิดลงรถไว้ก่อนเลยถ้ามันมาเราจะได้เข้าน่ะว้ายโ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 ยไปนี่ระวัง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 ฉัน
โอ้ชายเกิลระวังชายเกิลระวังมาวิ่งวิ่งเข้าบ้านก่อนวิ่งเข้าบ้านไปก่อน
ฉันหนีฉัน ฉัน เอ้ยเอ้ย
โอ้โหตายแล้วตายแล้ว
ฉันฉันก็ฉันก็เข้าบ้านเอ้ย
ทำยังไงดีอะชายเกิลมันตามรังควานไม่อยู่เลยเลยเลย
อ้าวบันนี่เธอไม่ทันแล้วว้ายฉันก็เข้าบ้านเออ เข้าบ้านไม่ทัน
ทำไงดีอะ
แล้วน่ะโอ๊ย
นั่นนะสิดูสิมันเดินไปป้วนเปี้ยนเพื่อนบ้านใหญ่เลย อุ้ยอาละวาดอย่างนี้เราต้องโดนเพื่อนบ้านบ่นแน่นอนเลยเราต้องหาวิธีจัดการมันแล้วนะ
นั่นน่ะสิจะจัดการยังไงดีน่ะ
เฮ้ยชายเกิลทำยังไงดีนะดูสิมันป้วนเปี้ยนเฝ้าบ้านฉันใหญ่เลยไม่ไปไหนเลยแฮะ
หรือว่า
อุ้ยดูสิมันจะเข้าบ้านฉันอีกแล้วอะ
หรือว่า มันมันจะเข้าไปหาทีวีหรือเปล่าเอ๊ะแต่ฉันแอบเห็นบ้านเธอไฟไหม้
เฮ้ย
บันนี่ไฟไหม
ว้ายทำไงอะชายเกิลโอ้โหแถมมันป้วนเปี้ยนไม่ไปไหนเลยแฮะดูสิมันวิ่งมาอีกแล้วนะ
้ นี่มันวิ่งหาเราหรือเปล่าน่ะ
ใช่ใช่ฉันว่ามันคงหาเราแฮะโอ้นั่นถึงมันเฝ้าหน้าบ้านใหญ่เลยชายเกิลฉันว่าคงเป็นเพราะทีวีเครื่องนั้นแน่เลยมันต้องเป็นทีวีต้องสาปเราได้มาถูกเกินไปน่ะ
นั่นสิทีวีที่ไหนจะขายเจ็ดสิบห้าบาทน่ะ
จริงด้วยเป็นไปไม่ได้ทำไมเราไม่เอะใจตั้งแต่ตอนนั้นนะเห็นแก่ของถูกมากเกินไปเลยโดนหลอกเนี่ยสิ
นั่นสิบันนี่ฉันว่าหรือเราเอาทีวีไปคืนหรือว่าเราจะต้องทำลายทีวีไปเลยนะ
ฉันว่าเราต้องทำลายทีวีแล้วแหละแต่ว่ามันเฝ้าหน้าประตูบ้านอย่างนี้ฉันว่าเราต้องไปออกประตูโรงรถดีกว่าชายเกิลเข้าไปจัดการทีวีเครื่องนั้นกันดีกว่าเร็ว
โอ้โอ้ฉัน ดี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 ไปเลยไปเลยไปเลยมาแล้วมาแล้ว
ชายเกิลดูสิมันเฝ้าอยู่น่ะฉันว่าเราต้องวิ่งรวดเดียวเพื่อไปลงรถของฉันน่ะ
โอเคนับหนึ่งถึงสามแล้วไปเลยนะ
โอเคหนึ่งสองสามไปเร็ว
ไป
โอ้มันตามมาแล้วชายเกิลเร็วรีบเข้าลงรถรีบเข้าลงรถด่วนไม่ชายเกิลไม่รอดอ่ามันนี่ก็ไม่รอดเออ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 
โอ้ย
โอเคมันไปแล้วชายเกิลไหวนะไหวนะ
เออ ไหวไหวอยู่ไหวอยู่
ฉันว่าเราต้องรีบไปจัดการทีวีเครื่องนั้นแล้วแหละ
ไหวอยู่แปลว่าไม่ไหว
โอ้
เออล้อเล่น
ไม่ชายเกิลดูที่ไฟไหม้เต็มไปหมดเลยแถมทีวียังมีแสงสีแดงออกมาด้วย
ฮะ นั่นสิฉันว่ามันเป็นเพราะทีวีเครื่องนี้แน่นอนน่ะ
โอ้ทำไงเนี่ยเมื่อเช้าทีวีพังเพราะว่า
บันนี่สาดน้ำใส่
ทีวีเธอพังเพราะว่าฉันสาดน้ำใส่ <laughs> ทีวีพังเพราะสาดน้ำใส่หวานหมูบันนี่ละง่ายจัดการนี่แน่นี่นี่
อะ เอ๊ะ
ไงทีวีทีวีก็ทีวีอะ
ฮะ ฮะ
ทีวีก็ทีวีเฮ้ยแสงสีแดงหายไปแล้วชายเกิลนี่เนี่ยสาดน้ำใส่สาดน้ำใส่อ้อยช็อตไปเลยนี่แน่
เฮ้ย เฮ้ยฉันว่าแผนเราสำเร็จเราจัดการมันได้เราจัดการมันได้แล้วเพราะมันมาจากทีวีถ้าไม่มีทีวีมันก็ต้องไม่มีมัน
เย้ จริงด้วย ใช่แล้วชายเกิลไหนออกไปดูสัตว์ประหลาดสิมันหายไปหรือเปล่าเฮ้ยชายเกิลมันยังไม่หายนะ
นั่นสิ
โอ้ไม่ทำไงเนี่ยหรือว่ามันหรือมัน
เอ้ยมันกำลังมามันกำลังมาแล้วบันนี่เออ
เฮ้ยมันหายไปจริงด้วยเย้ในที่สุดแล้วก็ทำได้ชายเกิลโอ้โหเล่นเราซะเหนื่อยเลยแถมการ์ตูนก็ไม่ได้ดูข้อคิดเรื่องนี้บันนี่คิดว่าเราอย่าเห็นแต่ของถูกเพื่อจะอยากได้ของที่มีคุณภาพเลยนะถ้าอยากได้ของดีๆเราควรที่จะจ่ายเงินให้มันสมกับราคาของที่เราอยากได้
เย้ ใช่เลย
เห็นแต่ของถูกก็งี้แหละ ให้ตายเถอะฉันว่าไปหาซื้อทีวีเครื่องใหม่ที่มันราคาไม่แพงอีกสักเครื่องดีกว่าเนาะ
เออเออราคาไม่แพงแต่ต้องเหมาะกับคุณภาพมันด้วยนะ